บทบาทและหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ในกระบวนการจัดทำระบบสมรรถนะในการทำงาน ขั้นตอนการกำหนดสมรรถนะ มาตรฐาน และการประเมินสมรรถนะของพนักงาน เป็นขั้นตอนที่ยากและละเอียดอ่อนที่สุด ในขั้นตอนนี้จะประสบความสำเร็จได้ ต้องได้รับความร่วมมืออันดีจากผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา โดยทั้งสองฝ่ายจะมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้ ผู้บังคับบัญชาโดยตรงหมายถึงผู้ประเมิน ผู้มีบทบาทและหน้าที่ ในการวิเคราะห์หน้าที่ และผลที่คาดหวังของตำแหน่งงาน กำหนดว่าสมรรถนะอะไรที่จำเป็นในการทำงานบ้าง ต้องมีอยู่ในระดับความสามารถไหน และสมรรถนะไหนมีความสำคัญมากที่สุดในการทำงาน ประเมินความสามารถของพนักงาน เปรียบเทียบกับมาตรฐานที่กำหนดไว้ วางแผนการพัฒนาสมรรถนะที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ให้คำปรึกษาแนะนำผู้ใต้บังคับบัญชาในวิธีการพัฒนาสมรรถนะด้วยตนเอง ผู้ใต้บังคับบัญชาหมายถึงผู้รับการประเมินมีบทบาทและหน้าที่ในการศึกษารายละเอียดของตำแหน่งงาน สมรรถนะที่จำเป็นในการทำงาน เปรียบเทียบความรู้ทักษะของตนเองกับระดับความสามารถที่กำหนดไว้ ร่วมกำหนดแผนการพัฒนาสมรรถนะกับผู้บังคับบัญชา ขอคำปรึกษาคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาในวิธีการพัฒนาสมรรถนะของตนเอง ประเมินความก้าวหน้าของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ความถี่ในการประเมินสมรรถนะการทำงาน เพื่อให้การพัฒนาบุคลากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาควรทำการประเมินสมรรถนะในการทำงานอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยทำการประเมินในช่วงเวลาระหว่างการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปี เพื่อนำแผนการพัฒนารายบุคคลไปเป็นเป้าหมายการทำงานของผู้ใต้บังคับบัญชาในปีถัดไป ครับ ขอบคุณครับผม